หน้ากากพูดได้มาแล้วค่ะ กำลังเย็บตรงพลาสติกค่ะ สวัสดีค่ะ ครูธนภรจาก Easy Doing Channel วันนี้นะคะจะมาทำแมสกันค่ะ แมสที่เห็นปากแบบนี้นะคะ ตามมาดูเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ ผ้าคอตตอน ผ้าฝ้ายมัสลิน ไม้บรรทัด สายวัด แผ่นพลาสติก เส้นพลาสติก กรรไกรตัดด้าย เข็ม ที่สนเข็ม ที่ล้อผ้า ด้าย ผ้ากุ้น ปากคีบ กรรไกร เข็มหมุด ชอล์กขีดผ้า ปืนกาว ยางยืด สำหรับแผ่นพลาสติกที่เราใช้นะคะ นะคะ อันนี้นะคะ ก็คือเราจะตัดมาจากพลาสติกชนิดหนาแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาตัดผ้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้ผ้านะคะ ผ้าแบบคุณธนภรตัดไว้แล้วนะคะ ก็คือแบบตามนี้ค่ะ กว้าง ยี่สิบแปด เซนนะคะ แล้วก็ความยาวลงมาเนี่ยนะคะ ยี่สิบเอ็ด เซนนะคะ ตอนนี้ที่ครูธนภรตัดผ้าไว้นะคะ ผ้าจะเป็นผ้าที่ติดกันอยู่นะคะ ด้านนี้ที่ออกข้างนอกกันนะคะ การดูด้านผิดด้านถูกเวลาที่เราดูนะคะ จะดูจากถ้ามีริมผ้าให้ดูแบบนี้นะคะ มีริมผ้าให้ดู ถ้าด้านถูกเนี่ยนะคะ ด้านนอกเนี่ย รอยฝีเข็มเนี่ย จะแทงลง จะแทงลงข้างล่างนะคะ ให้เรามองดูว่ารอยฝีเข็มทะลุไปทางไหนนะคะ ถ้าหมายความว่าถ้าผ้าเขาลายมันดูยากนะคะ แบบเนี้ย ถ้าแบบเนี้ยคือลายจะดูยากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ ทำสัญลักษณ์ก็คือ อ่า ด้านนี้คือด้านผิด ก็คือด้านข้างในนะคะ ทำสัญลักษณ์เครื่องหมายกากบาทไว้นะคะ พวกช่างเขาจะรู้กันนะคะว่า อ๋อ ถ้าแบบนี้นะคะ แสดงว่าด้านนี้เป็นด้านผิดนะคะ กากบาทแบบนี้ไว้นะคะ เราจะได้ไม่หลงนะคะ ตัดด้านข้างก่อน เพราะว่าคุณตะกอนพับติดกันมาเลย เอาผ้ามัสลินวางทับไปด้วยกัน จริงๆเราสร้างที่นี่ได้เลยนะคะ แต่ว่าที่ครูธนภรเขียนไว้เงี้ยจะได้เห็นตัวเลขชัดเจนนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ ตัดแบบนี้เลย นี่เลยได้เลยนะคะ เนี่ย ห้าจุดห้า เซน มุมเลยนะคะ ห้าจุดห้า เซน แล้วฝั่งนี้ก็ ห้าจุดห้า เซนนะคะ แล้วเราก็ตัดเลย ที่เราจะเย็บประมาณเจ็ดแปดมิลเนี่ยนะคะ จะมาเย็บนี่เลยค่ะ มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ ตรงนี้เราจะปล่อยไว้สำหรับที่เราจะกลับตะเข็บนะคะ การเนาก็เพื่อที่เขาจะได้ไม่ขยับนะคะ คุณธนภรจะไม่เนาบนเส้นนะคะ เพราะว่าเราจะได้เย็บได้สะดวกนะคะ จะเนาข้างๆเส้นนะคะ ง่ายๆเริ่มเย็บนะคะ การเย็บนะคะ เราจะเย็บแบบด้นถอยหลังนะคะ ก็จะแทงจากข้างล่างขึ้นมานะคะ ตามแนวที่เราขีดไว้นะคะ แนวเย็บนะคะ แทงไปข้างหลังค่ะ แล้วก็โผล่เข็มไปข้างหน้าแบบนี้เย็บเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะเอาด้ายเนาออก จะไปรีดค่ะ แบะตะเข็บแล้วก็รีดกันเลยค่ะ เมื่อรีดแบะตะเข็บจนครบแล้วแบบก็จะกลับค่ะเสร็จแล้วเราก็จะรีดอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับตรงที่เป็นมุมนะคะ เราก็จะใช้ ใช้ขีใช้ครีมเนี่ยนะคะ ปากคีบเนี่ยนะคะ ดันนะคะ ดันมุม ดันมุม สอดพลาสติกอันนี้นะคะ พลาสติกอันนี้นะคะ จะยาวสิบจุดเจ็ด เราก็จะแบ่งพื้นที่เลยนะคะ นี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาอันนี้สอดเข้าไปนะคะ สิบจุดเจ็ด ก็จะขีดนะคะ ขีดเพื่อที่ ขีดเพื่อที่เราจะได้เย็บตรงนี้นะคะ เพื่อกันเข้าไปเลยอันนี้เย็บแบบด้นถอยหลังนะคะ ตรงนี้คือตรงที่เราขีดไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเย็บกั้นนะคะ หลังจากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือด้านด้านถูกนะคะ หมายความว่าตรงด้านฝีเข็มที่เห็นดูดีนะคะ ดูสวยงามนะคะ เราก็จะคว่ำแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็พับ ห้าจุดห้า เซนค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเย็บนะคะ เส้นนี้นะเส้นนี้แล้วก็เส้นนี้ แต่ทีนี้ครูธนภรก็ จะเย็บด้านตรงข้ามค่ะ นะคะ เราต้องการออกมาให้เป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น เราจะเย็บฝั่งนี้นะคะแต่ถ้าใช้จักรเย็บนะคะก็ ใช้ถ้าใช้จักรเย็บนะคะก็เย็บเดินเดินเดินจักรอย่างนี้เลยนะคะเดินด้านนี้เลยแต่นี่ใช้มือนะคะก็จะกลับด้านแล้วก็มาเย็บฝั่งนี้ นะคะ เมื่อเราได้แนวแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเนาก่อนนะคะ จะเนาก่อน พอเนาเสร็จแล้วนะคะก็ ขีดเส้นนะคะ ตอนนี้นะคะเรา เราก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ นะคะ ถ้าเย็บจักรอย่าลืมนะคะถ้าเย็บจักรก็จะเย็บด้านในนี้นะคะ ถ้าเย็บจักรนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปรีดค่ะต่อไปนะคะหลังจากที่เรารีดแล้วนะคะเราก็ยางยืดนะคะ เราก็จะสอดไปเลยแล้วก็พับหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็พับอีกหนึ่งครั้ง นะคะแล้วเราก็จะเย็บนะแต่คุณธนภรจะใช้การสอยนะคะ จะใช้การสอยซ่อนได้ เรามาเนานะคะ การสอยซ่อนได้นะคะเราก็จะเริ่มจาก เราจะเก็บชายนี้ก่อนให้เรียบร้อยหน่อยนะคะ แทงเข็มข้างในนะคะสอดมุมได้จะดูข้างในนะคะเดี๋ยวเราปิดตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ สอดเข้าไปในหลังจากที่ สอยเสร็จแล้วนะคะเรา เราก็จะ มัด ยางยืดค่ะ ก็ดึงนะคะ ดึงเข้าไปซ่อนไว้ข้างใน มาแบะตะเข็บเอ้ยมาแบะตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็ แบะไปให้ขนาน ให้ขนานกับขอบอันนี้นะคะ ฝั่งนี้เหมือนกัน เหมือนเดิมค่ะ ด้น เอ่อ สอยซ่อนด้ายไปนะคะ ทำแบบนี้จนเสร็จทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเตรียมพลาสติกนะคะ ที่เราจะใส่ตรงช่องปากนะคะ เราก็จะใช้ผ้ากุ้นค่ะ ผ้ากุ้นห่อหนึ่งก็จะสิบบาทนะคะ ทั้งหมดนะคะ สามหลานะคะ ตัดมุมก่อนนะคะ เราหาวัตถุกลมๆเนี่ยก็จะใช้หลอดด้ายเลยนี่แหละค่ะ เราก็จะเริ่มเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะทา ทากาวนะคะ ทากาวที่ผ้า ถ้าเราเอาปืนกาวถูกตรงพลาสติกเลยนะ เขาก็จะแบบเสียรูปเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากนะคะ ก็ต้องระวัง หลังจากที่เราทำแผ่นพลาสติกอันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นตำแหน่งของปากนะคะ เราก็จะวัดนะคะ วัดผ้าตรงนี้นะคะ เราจะแบ่งครึ่งนะคะ โอเค ยาว ยี่สิบสาม นี่นะคะ เราก็จะวัดลงมานะคะ วัดลงมา สามเซนนะคะ จะหาจุดกึ่งกลางนะคะ สามเซนตรงนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เราจะวัดตรงนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะ สิบเซน แต่เราจะตัดแค่แปดเซนนะคะ แปดเซนก็จะแบ่งครึ่งเป็นสี่ สี่นะคะ
แค่แปดเซน
นะคะ แล้วก็ ความกว้างนะคะ ที่เราจะตัดนะคะ ตรงนี้จะห้าเซนนะคะ แต่เราก็จะตัดออกแค่สามเซนนะคะ เมื่อกี้เราวัดตรงนี้สามใช่ไหม เราก็จะตัดออกแค่สาม เอาไว้สำหรับพัด เอ้ย เอาไว้สำหรับที่จะพับนะคะ จะตัดลักษณะนี้ แล้วก็จะตัดเลยค่ะ ตัดแค่พอเอากรรไกรโผล่เข้าไปได้นะคะ ระวังนะคะ ระวังจะไปโดนผ้าชิ้นล่าง แล้วก็ตัด ครูธนภรยังตัดไม่ถึงสีนะคะ ตัดใกล้ๆไว้ก่อน ตอนที่เราจะเอาแผ่นพลาสติกนี้ใส่เข้าไปนะคะ เราต้องทำสัญลักษณ์ไว้ตรงไหนกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ตรงที่ผ้าเราก็ทำไว้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วถึงสอดเข้าไปนะคะ พอสอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เช็คนะคะ กึ่งกลางให้ตรงกัน เข็มหมุดกลัดไว้ก่อน ด้านล่างก็เช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็เนาเสร็จแล้วนะคะ ทั้งด้านในและด้านนอกนะคะ จะใช้การสอยซ่อนด้ายถี่ๆนะคะ ติดกับผ้ากุ้นนะคะ จะติดที่ผ้ากุ้นนะคะ แล้วก็ซ่อนด้ายเข้ามาในนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะ แมสสำหรับมองเห็นปากได้เวลาที่พูดนะคะ แมสอันนี้นะคะเหมาะกับทุกคนเลยค่ะที่ชอบเวลาที่คุยกันแล้วชอบเห็นปากเวลาพูด และที่สำคัญอีกอย่างนะคะเหมาะสำหรับครูติวเตอร์ทั้งหลายที่สอนภาษานะคะ ที่จะต้องเอ่อนักเรียนจะต้องมองปากว่าออกเสียงยังไง ลิ้นฟันปากวางตำแหน่งแบบไหนนะคะ และที่สำคัญที่สุดอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือผู้พิการทางหูนะคะ ที่จะต้องมองปากเวลาต้องทำความเข้าใจเวลาที่คนที่คุยด้วยพูดนะคะ เขาอ่านปากนะคะ อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ใส่เลย นี่ค่ะครูธนภรใส่ลวดด้วยนะคะ ก็จะเห็นปากเวลาพูดนะคะ ลากันไปคลิปนี้กับนะคะ หน้ากากอนามัยที่สามารถมองเห็นปากได้ ฝากกดติดตาม Easy Doing หน่อยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเกิดท่านดูจากในเพจทำง่ายๆ Easy Doing ค่ะ See you next video on Tuesday, Thursday, Sunday, oh sorry, Saturday and Sunday. See you.